ชีวิตธรรมดาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษบางครั้ง ก็ซ่อนความยิ่งใหญ่ที่ใครหลายคนมองข้ามไว้ได้อย่างแนบเนียนในหมู่บ้านนอเล็กๆแห่งหนึ่งที่โอบล้อมด้วยภูเขาและทุ่งนามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแก้ว เธอไม่ใช่คนที่ใครจะหันมามองเป็นพิเศษ ไม่ใช่คนที่โดดเด่นในสายตาของใครๆ หากแต่เป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนคนอื่นๆในหมู่บ้าน แก้วเติบโตมาในครอบครัวชาวไร่พ่อแม่ของเธอเป็นเกษตรกรที่ใช้ชีวิตอยู่กับผืนดิน และสายน้ำความสุขของบ้านหลังเล็กๆนี้ ไม่ใช่สิ่งที่หรูหราแต่เป็นความอบอุ่นที่แฝงอยู่ในทุกๆวันเสียงหัวเราะของพ่อแม่เสียงไก่ขันยามเช้า และกลิ่นหอมของดินหลังฝนตกคือสิ่งที่แก้วคุ้นเคย แต่ลึกๆในใจของแก้วเธอกลับรู้สึกว่า มีบางอย่างขาดหายไปความรู้สึกเหมือนถูกขังไว้ในโลกใบเล็กๆทำให้เธอเฝ้ามองท้องฟ้าไกลสุดสายตาด้วยความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเธอจะได้ออกไปเห็นโลกกว้างได้รู้ว่าชีวิตที่อยู่นอกกรอบนี้จะเป็นอย่างไร ในสายตาของคนรอบข้างแก้วเป็นคนที่ไม่มีความฝัน ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีอะไรที่ทำให้ใครต้องจดจำแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะคาดคิดเธอต้องการมากกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ต้องการมากกว่าการตื่นเช้าไปทำสวน และกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า จุดเปลี่ยนของชีวิตแก้วเกิดขึ้นในวันที่เธอไม่ทันตั้งตัววันที่ทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่าแน่นอนกลับพังทลายลงในพริบตา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีวันหวนกลับ นี่คือเรื่องราวของชีวิตธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเรื่องราวของความสูญเสียการลุกขึ้นสู้ และการค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตเรื่องราวที่ใครได้ฟังก็จะไม่มีวันลืม ชีวิตของแก้วดำเนินไปอย่างเชื่องช้าเหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านลำธารทุกวันเหมือนเดิมซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงเธอตื่นเช้าด้วยเสียงนาฬิกาปลุกเรือนเก่าที่วางอยู่ข้างหัวนอนลุกขึ้นมาช่วยแม่ทำกับข้าวก่อนจะเดินลุยน้ำค้างไปยังทุ่งนา เพื่อช่วยพ่อเก็บผลผลิตความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักไม่ได้ทำให้เธอบ่นหรือท้อแต่กลับกลายเป็นความเคยชินที่เธอคิดว่ามันจะอยู่กับเธอตลอดไป แต่ในโลกที่ดูเหมือนจะมั่นคงไม่มีใครคาดคิดว่า พายุลูกใหญ่จะพัดเข้ามาในชีวิตของแก้วอย่างกระทันหันวันนั้นเป็นวันที่ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนสายลมเย็นพัดแรงผิดปกติแก้ว และพ่อยังคงทำงานอยู่ในทุ่งนาแต่แล้วเพียงไม่กี่นาทีฝนก็ตกลงมาอย่างหนักหน่วงสายฟ้าผ่าลงมาบนพื้นดินดังเสียงคำรามของฟ้าแก้วรีบตะโกนบอกพ่อให้กลับบ้าน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ภาพที่แก้วเห็นคือร่างของพ่อที่ล้มลงกลางทุ่งนาน้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม โดยไม่รู้ตัวขณะที่ขาวิ่งเข้าไปหาพ่อด้วยหัวใจที่เต้นรัว แต่เมื่อเธอไปถึงพ่อของเธอกลับไม่มีลมหายใจอีกต่อไป วันนั้นเป็นวันที่ทุกอย่างในชีวิตของแก้วพังทลายความสูญเสียครั้งนี้ ไม่ได้พรากแค่ชีวิตของพ่อแต่พรากความรู้สึกมั่นคงในชีวิตของเธอไปด้วยเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า คนที่เธอรักที่สุดจะจากไปโดยไม่มีวันกลับความเศร้าโศกเกาะกินหัวใจจนเธอแทบจะล้มทั้งยืน หลังจากงานศพผ่านพ้นไปความเงียบเหงาก็เข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะของพ่อไม่มีอีกแล้ว โต๊ะอาหารที่เคยมีสามคนกลับเหลือเพียงสองความอบอุ่นที่เคยรู้สึกได้ในบ้านหลังเล็กๆกลับกลายเป็นความว่างเปล่าแก้วนั่งมองภาพถ่ายของพ่อที่แขวนอยู่บนผนังด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาเธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในโลกที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ในความเศร้าโศกนั้นมีบางอย่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของเธอความรู้สึกที่เหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆบอกเธอว่าชีวิตไม่ควรจบลงที่ความสูญเสียนี้พ่ออาจจะจากไปแต่ความทรงจำของพ่อยังคงอยู่และเธอต้องลุกขึ้นมาเพื่อสานต่อชีวิตที่พ่อเคยอยากให้เธอมี จุดเปลี่ยนในชีวิตของแก้วไม่ได้มาจากความสำเร็จแต่มาจากความสูญเสียที่ทำให้เธอตระหนักว่าชีวิตนั้นเปราะบางแค่ไหนและถ้าหากพรุ่งนี้ไม่มีจริงเธอจะใช้ชีวิตวันนี้อย่างไร หลังจากการจากไปของพ่อชีวิตของแก้วไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความเงียบงันในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ลำพังแก้วนั่งมองจานข้าวที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารซึ่งเคยมีสามคนร่วมวงแต่ตอนนี้เหลือเพียงเธอกับแม่เสียงช้อนกระทบจานที่ดังเป็นจังหวะช้าๆทำให้ความรู้สึกหนักอึ้งในอกยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน หลังงานศพของพ่อผ่านไปทุกคนต่างคาดหวังว่าเวลาจะช่วยเยียวยาแผลใจของแก้วแต่สำหรับเธอแล้วเวลาไม่ได้ช่วยอะไรเลยความรู้สึกเจ็บปวดและความคิดถึงยังคงชัดเจนเหมือนกับวันที่พ่อจากไปความฝันที่เคยมีความหวังที่เคยคิดไว้ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับรอยยิ้มของพ่อที่เธอไม่อาจลืม เธอพยายามฝืนใจลุกขึ้นมาทำงานในไร่เหมือนเดิม เพราะคิดว่างานจะช่วยให้เธอลืมความเจ็บปวดได้แต่ทุกครั้งที่ย่ำเท้าลงบนดินทุกครั้งที่หันมองไปยังต้นไม้ที่พ่อเคยปลูกภาพความทรงจำก็ไหลย้อนกลับมาเหมือนหนังที่ฉายซ้ำเธอรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในอดีตที่ไม่มีวันปล่อยเธอให้เป็นอิสระ ความเศร้าโศกไม่ได้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ก่อกินใจเธอความรู้สึกผิดเริ่มเข้ามาแทนที่แก้วคิดถึงวันสุดท้ายที่ได้อยู่กับพ่อคำพูดสุดท้ายที่เธอบอกกับพ่อคืออะไรเธอช่วยอะไรได้มากกว่านี้หรือไม่ความคิดเหล่านี้ตามหลอกหลอนเธอในทุกค่ำคืนจนบางคืนเธอแทบไม่ได้นอน แม่ของแก้วเองก็เสียใจไม่แพ้กันแต่เธอพยายามเข้มแข็งเพื่อเป็นที่พึ่งให้กับลูกสาวในหลายคืนที่แก้วนั่งร้องไห้เงียบอยู่ในห้องแม่จะเดินเข้ามานั่งข้างๆและลูบผมเธออย่างแผ่วเบาแม้แม่จะไม่พูดอะไรแต่ความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นทำให้แก้วรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพัง แต่ความรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอก็ยังคงกัดกินใจของแก้วเธอมองตัวเองในกระจกและไม่รู้จักคนที่เธอเห็นในนั้นอีกต่อไปจากคนที่เคยมีความหวังมีความฝันกลายเป็นคนที่หมดสิ้นทุกอย่างเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีแรงลุกขึ้นมาอีกครั้งได้หรือไม่ จนกระทั่งวันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นโปรดของพ่อเธอได้ยินเสียงเด็กกลุ่มหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ไม่ไกลเด็กๆหัวเราะอย่างร่าเริงความบริสุทธิ์ของพวกเขาทำให้เธอเผลอยิ้มออกมาเล็กน้อยเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ นั่นทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรการที่พ่อจากไปไม่ควรเป็นจุดจบของชีวิตเธอหรือความหวังของเธอใช่หรือไม่ชีวิตของเธอยังมีหนทางอีกยาวไกลแล้วเธอจะปล่อยให้ความเศร้าครอบงำตลอดไปหรือจะลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อ คำถามนี้ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของแก้วและแม้ว่าเธอจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่เธอรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่เธอต้องทำคือการพยายามก้าวต่อไปทีละก้าว เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจของแก้วไม่ได้จางหายไปทั้งหมดแต่กลับแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกว่างเปล่าเธอใช้ชีวิตแต่ละวันไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายตื่นเช้ามาทำงานในไร่กลับมาทำกับข้าวให้แม่นั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้วก็เข้านอนความฝันที่เคยมีเกี่ยวกับการออกไปเห็นโลกกว้างค่อยๆเลือนหายไป แต่แล้ววันหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพื่อนเก่าของแก้วชื่อนิดที่เคยย้ายเข้าไปทำงานในกรุงเทพกลับมาเยี่ยมบ้านนิดเป็นคนร่าเริงและพูดเก่งเหมือนเดิม เธอเล่าให้แก้วฟังถึงชีวิตในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีโอกาสและความท้าทายนิดบอกว่าในเมืองใหญ่ไม่มีใครสนใจว่าเธอเคยเป็นใครทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คำพูดของนิดสะกิดใจแก้วความรู้สึกเก่าๆที่เธอเคยเก็บซ่อนเริ่มกลับมาอีกครั้งเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเธอถึงยังอยู่ที่เดิมทำไมเธอถึงต้องปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คืนนั้นแก้วนอนไม่หลับเธอนั่งมองท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวแล้วนึกถึงพ่อพ่อเคยบอกกับเธอว่าชีวิตคนเรามันสั้นจะทำอะไรก็ต้องรีบทำอย่าให้เสียใจทีหลังคำพูดนั้นดังชัดเจนในหัวเธอเหมือนพ่อเพิ่งพูดให้ฟังเมื่อวาน เช้าวันรุ่งขึ้นแก้วตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อน เธอบอกแม่ว่าเธออยากจะไปกรุงเทพอยากจะลองใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไปแม่ของเธอมองหน้าลูกสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ไม่ได้ห้ามเธอรู้ว่าลูกสาวของเธอต้องการตามหาบางสิ่งที่มากกว่าความสงบในหมู่บ้าน แก้วเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเล็กๆหนึ่งใบมีเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุดกับสมุดบันทึกเก่าๆที่พ่อเคยให้ไว้ก่อนจากไปเธอมองบ้านหลังเล็กที่เธอเติบโตมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหันหลังและเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเธอไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรในเมืองใหญ่ไม่รู้ว่าจะต้องล้มอีกกี่ครั้งแต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่คือเธอจะไม่ยอมแพ้ เมื่อแก้วก้าวเท้าลงจากรถบัสสู่กรุงเทพเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงไฟและผู้คนที่ขวักไขว่เธอรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างดูเคลื่อนไหวรวดเร็วไปหมดเสียงรถยนต์ที่วิ่งไม่ขาดสายเสียงประกาศจากรถไฟฟ้าและกลิ่นควันจากท้องถนนล้วนเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน นิดมารอรับเธอที่สถานีขนส่งด้วยรอยยิ้มกว้างยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพแก้วนิดพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงแต่แก้วกลับรู้สึกเกรงเล็กน้อยทุกอย่างดูยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับเธอ แก้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ในห้องเช่าเล็กๆที่นิดช่วยหามาให้มันไม่ใช่ห้องที่หรูหรามีเพียงที่นอนเก่าๆโต๊ะไม้ตัวเล็กและหน้าต่างที่มองออกไปเห็นตึกสูงระฟ้าแต่สำหรับแก้วมันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ วันแรกของการทำงานในร้านกาแฟเล็กๆไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เธอคิดเธอไม่เคยทำกาแฟไม่เคยรับมือกับลูกค้าที่เร่งรีบและไม่มีเวลารอเธอทำถ้วยกาแฟหกใส่ลูกค้าถูกตำหนิโดยผู้จัดการและจบวันแรกด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาเงียบๆบนรถเมล์ขากลับบ้าน ระหว่างที่นั่งมองไฟถนนที่สะท้อนผ่านกระจกแก้วเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่หรือคือชีวิตใหม่ที่เธอต้องการ เธอหนีมาจากความเจ็บปวดในอดีตเพื่อมาพบกับความลำบากอีกครั้งหรือ แต่ทุกครั้งที่เธอรู้สึกอยากจะถอดใจเธอก็จะหยิบสมุดบันทึกของพ่อขึ้นมาอ่านคำพูดของพ่อที่เขียนไว้ในหน้าหนึ่งว่าล้มได้แต่อย่าหยุดลุกขึ้นมากลายเป็นกำลังใจให้เธอฮึดสู้ต่อ เธอค่อยๆปรับตัวเรียนรู้จากความผิดพลาดในแต่ละวันและพยายามมองเห็นความสุขเล็กๆในสิ่งรอบตัวเธอเริ่มยิ้มให้กับลูกค้าบ่อยขึ้นทักทายเพื่อนร่วมงานและแม้ในบางวันที่เธอต้องกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าแต่เธอก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินไปข้างหน้า กรุงเทพอาจจะเป็นเมืองที่วุ่นวายและโหดร้ายแต่ในความโกลาหลนั้นแก้วเริ่มค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเองที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อน แม้ว่าแก้วจะค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับชีวิตในกรุงเทพได้มากขึ้น แต่ความสงสัยในตัวเองยังคงก่อกินใจเธออย่างเงียบๆทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับความผิดพลาด หรือปัญหาใหม่ๆ เธอมักจะได้ยินเสียงในหัวที่คอยกระซิบว่า เธอทำไม่ได้ หรือที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ หนึ่งในช่วงเวลาที่ทำให้เธอรู้สึกท้อแท้ที่สุด คือวันที่เธอถูกตำหนิอย่างหนักจากหัวหน้างานเมื่อกาแฟที่เธอทำผิดสูตรส่งผลให้ลูกค้าคนสำคัญของร้านไม่พอใจ เสียงต่อว่าที่ดังลั่นร้านต่อหน้าค่าคนอื่นทำให้เธอรู้สึกอับอาย และไร้ค่าจนแทบอยากจะเดินออกไปจากที่นั่นในทันที คืนนั้นแก้วนั่งอยู่ริมหน้าต่างในห้องเช่าที่เล็กเกินกว่าจะซ่อนน้ำตาเธอคิดถึงบ้านคิดถึงความเรียบง่าย ในท้องนาคิดถึงพ่อที่เคยเป็นกำลังใจให้เธอในวันที่เธอล้ม เธอถามตัวเองว่าเธอเลือกทางที่ผิดหรือเปล่าเธอควรจะกลับบ้านดีไหม ในขณะที่ความคิดด้านลบค่อยๆท่วมท้นหัวใจเสียงข้อความจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้นนิดส่งข้อความมาเพียงสั้นๆว่า เธอทำดีที่สุดแล้ว พรุ่งนี้ค่อยลองใหม่ เพียงแค่ประโยคสั้นๆนั้นกลับเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ส่องเข้ามาในใจของแก้วทำให้เธอตระหนักว่าบางครั้งความผิดพลาดก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในทุกวันสิ่งสำคัญคือการไม่หยุดพยายาม เช้าวันต่อมาแก้วตัดสินใจกลับไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้แบกความกดดันไว้เหมือนที่ผ่านมาเธอยิ้มให้กับความผิดพลาดของตัวเองมองมันเป็นบทเรียนมากกว่าคำพิพากษาและทุกครั้งที่ความสงสัยในตัวเองกลับมาเธอจะนึกถึงสมุดบันทึกของพ่อที่เขียนไว้ว่าความกลัวจะหมดไปเมื่อเรากล้าสู้กับมัน วันเวลาผ่านไปเธอเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นกาแฟที่เธอทำได้รับคำชมจากลูกค้าประจำเพื่อนร่วมงานเริ่มมองเธอเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆในการไม่ยอมแพ้และที่สำคัญที่สุดคือแก้วเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง การเอาชนะความสงสัยในใจไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันคือสิ่งที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอแข็งแกร่งกว่าที่เธอเคยคิดไว้มาก เมื่อชีวิตของแก้วเริ่มเข้าที่เข้าทางดูเหมือนว่าโชคชะตาจะไม่ปล่อยให้เธอเดินทางราบรื่นได้นานนักวันหนึ่งเจ้าของร้านกาแฟประกาศว่าร้านจะปิดตัวลงเนื่องจากปัญหาทางการเงินข่าวนี้เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจของแก้วเธอเพิ่งเริ่มรู้สึกมั่นคงกับงานเริ่มมีความหวังกับชีวิตแต่ทุกอย่างกลับพังทลายลงต่อหน้าต่อตา แก้วเดินออกจากร้านในวันสุดท้ายด้วยความรู้สึกว่างเปล่าเธอนั่งมองถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนแต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ลำพังความกลัวเริ่มเข้ามาอีกครั้งความคิดที่ว่าเธออาจจะต้องกลับบ้านเกิดโดยไม่มีอะไรติดตัวนอกจากความล้มเหลวเริ่มกัดกินใจ นิดพยายามปลอบใจเธอบอกว่าทุกคนล้มได้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้ประโยคนี้ทำให้แก้วฉุกคิดชีวิตของเธอที่ผ่านมามีแต่ความล้มเหลวหรือเปล่าหรือว่าในความล้มเหลวนั้นมีบทเรียนบางอย่างที่เธอยังไม่ได้มองเห็น ในขณะที่เธอกำลังหางานใหม่ เธอได้ลองกลับไปนั่งที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งเธอสังเกตเห็นบางอย่างที่เธอไม่เคยสนใจมาก่อน รอยยิ้มของลูกค้าเวลาที่ได้รับกาแฟถ้วยโปรดการพูดคุยระหว่างคนแปลกหน้าที่เริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดีครับ ขออเมริกาโน่แก้วหนึ่งมันไม่ใช่แค่การขายกาแฟแต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่ได้รักงานนี้ เพราะเงินเดือนแต่รัก เพราะมันทำให้เธอได้เชื่อมโยงกับผู้คน ด้วยความเชื่อมั่นที่ค่อยๆเติบโตในใจแก้วตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตการเปิดร้านกาแฟของตัวเอง เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเธอไม่มีเงินทุนมากนักไม่มีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจแต่เธอมีสิ่งที่มีค่าที่สุดนั่นคือหัวใจที่พร้อมจะสู้ไม่ว่าต้องล้มอีกกี่ครั้ง การเปิดร้านกาแฟของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแก้วเธอเริ่มต้นด้วยเงินเก็บเพียงเล็กน้อยจากการทำงานที่ผ่านมาบวกกับการกู้เงินจำนวนหนึ่งจากธนาคารเล็กๆในท้องถิ่นที่แทบไม่มั่นใจว่าเธอจะสามารถจ่ายคืนได้แก้วเช่าตึกแถวเล็กๆในซอยที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนัก เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่ทำเลทองแต่เธอเลือกมันเพราะค่าเช่าถูกและที่สำคัญมันคือที่เดียวที่เธอพอจะเริ่มต้นได้ ทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแก้วจะไปตลาดเช้าด้วยจักรยานคันเก่าที่นิดให้ยืมซื้อวัตถุดิบสดใหม่กลับมาที่ร้านเธอลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่เช็ดกระจกกวาดพื้นจนถึงจัดดอกไม้เล็กๆไว้บนโต๊ะเพราะเธอเชื่อว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆจะทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แต่วันแรกของการเปิดร้านกลับไม่เป็นอย่างที่เธอหวังไว้ไม่มีลูกค้าสักคนที่เดินเข้ามานอกจากแมวจรจัดที่นั่งมองเธอผ่านกระจกใสแก้วนั่งมองนาฬิกาที่เดินช้าๆเหมือนจะย้ำเตือนเธอว่าความฝันของเธอกำลังจะล้มเหลว ในช่วงเวลานั้นเองนิดก็เดินเข้ามาพร้อมกับกาแฟแก้วหนึ่งในมือฉันเป็นลูกค้าคนแรกนะเธอยิ้มกว้างแก้วหัวเราะออกมาทั้งน้ำตามันไม่ใช่เพราะนิดซื้อกาแฟแต่เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้สู้เพียงลำพัง หลังจากวันนั้นแก้วเริ่มโปรโมทร้านของเธอบนโซเชียลมีเดียเธอถ่ายภาพร้านกาแฟเล็กๆของเธอด้วยแสงธรรมชาติโพสต์ข้อความที่เล่าถึงความฝันและการเดินทางที่ผ่านมาของเธอมันไม่ใช่แค่การขายกาแฟแต่มันคือการขายเรื่องราว ไม่กี่วันต่อมามีลูกค้ากลุ่มแรกที่เดินเข้ามาในร้านพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพราะกาแฟดีแต่เพราะอยากรู้จักผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตแก้วพูดคุยกับพวกเขาเหมือนเพื่อนเก่าทุกคำพูดเต็มไปด้วยความจริงใจและทุกครั้งที่มีลูกค้าใหม่เข้ามาเธอก็จะเล่าเรื่องของเธอด้วยแววตาที่เปล่งประกาย แม้ในบางวันจะมีรายได้น้อยจนแทบไม่พอจ่ายค่าเช่าแต่เธอก็ไม่เคยท้อถอยเพราะสำหรับเธอร้านกาแฟนี้ไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่มันคือสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้จากความล้มเหลว วันเวลาผ่านไปร้านกาแฟเฟกของแก้วเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นไม่ใช่เพราะการตกแต่งร้านที่หรูหราหรือเพราะกาแฟที่ดีที่สุดในเมืองแต่เป็นเพราะเรื่องราวของหญิงสาวที่ไม่เคยยอมแพ้แม้จะล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้ง ลูกค้าประจำที่เคยแวะมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นเริ่มกลายเป็นเพื่อนที่มานั่งพูดคุยกับเธอเป็นประจำพวกเขาบอกว่าในทุกแก้วกาแฟที่แก้วแช้งมีความอบอุ่นและความจริงใจที่หาไม่ได้จากที่อื่นทุกครั้งที่แก้วว่าได้ยินคำชมเธอจะนึกถึงความเจ็บปวดและน้ำตาที่เธอต้องผ่านมาก่อนหน้านี้มันทำให้เธอรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากรายได้แต่วัดจากหัวใจที่ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ วันหนึ่งนักเขียนบล็อกท่องเที่ยวชื่อดังแวะมาที่ร้านโดยบังเอิญเขาได้ฟังเรื่องราวของแก้วและประทับใจในความมุ่งมั่นเขาเขียนบทความเกี่ยวกับร้านกาแฟของเธอและโพสต์บนโซเชียลมีเดียไม่กี่วันต่อมาร้านกาแฟของแก้วก็กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง จากร้านกาแฟเล็กๆที่เคยมีลูกค้าเพียงไม่กี่คน ตอนนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาเพื่อสัมผัสบรรยากาศ และฟังเรื่องราวของเธอแก้ว ไม่ได้เป็นแค่เจ้าของร้านกาแฟอีกต่อไปเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คนที่กำลังล้มเหลวในชีวิต แต่ถึงแม้ความสำเร็จจะมาถึงแก้วก็ไม่เคยลืมว่า เธอมาจากไหนเธอยังคงชงกาแฟด้วยตัวเองทุกแก้วยังคงพูดคุยกับลูกค้าทุกคนด้วยความจริงใจ เพราะเธอรู้ดีว่าความสุขไม่ได้มาจากชื่อเสียงแต่มาจากการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอเลือกเอง ในทุกๆเช้าเมื่อแก้วเปิดประตูร้านเธอจะนึกถึงคำพูดของพ่อที่บอกว่า ชีวิตคนเรามันสั้น จะทำอะไรก็ต้องรีบทำอย่าให้เสียใจทีหลัง และทุกครั้งที่เธอปิดร้านในตอนค่ำเธอจะรู้สึกขอบคุณทุกความล้มเหลวที่ผ่านมา เพราะมันคือหลักฐานของความสำเร็จในวันนี้ ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปได้ด้วยดีร้านกาแฟของแก้วก็ต้องเผชิญกับบททดสอบครั้งใหม่ ที่เธอไม่เคยคาดคิดการระบาดของโรคที่ส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง รัฐบาลประกาศมาตรการล็อกดาวน์ในกรุงเทพผู้คนถูกสั่งให้อยู่บ้านร้านค้าถูกบังคับให้ปิดตัวลงชั่วคราวแก้วนั่งมองร้านกาแฟที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนบัดนี้เงียบงันไม่มีเสียงพูดคุยไม่มีเสียงหัวเราะและไม่มีเสียงเครื่องชงกาแฟที่เธอเคยคุ้นเคย วันแรกที่เธอต้องปิดร้านน้ำตาของความกลัวไหลลงมาบนแก้มเงียบๆเธอไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปรายได้ที่เคยมีหยุดลงทันทีแต่ค่าเช่าและค่าใช้จ่ายอื่นๆยังวิ่งเข้ามาเหมือนน้ำป่าที่ไม่มีวันหยุด นิดโทรมาหาเธอในคืนหนึ่งเพื่อให้กำลังใจนี่ไม่ใช่จุดจบหรอกแก้วมันก็แค่พายุอีกลูกหนึ่งที่เราต้องฝ่าไปให้ได้คำพูดของนิดทำให้เธอต้องลุกขึ้นมาคิดใหม่ แก้วตัดสินใจไม่ยอมแพ้เธอเริ่มปรับตัวเปลี่ยนจากการขายกาแฟในร้านมาเป็นการขายแบบเดลิเวอรี่เธอสร้างเมนูใหม่ๆที่สามารถส่งถึงบ้านได้โดยไม่เสียรสชาติเธอถ่ายภาพและเขียนข้อความบอกเล่าเรื่องราวบนโซเชียลมีเดียทุกวัน แต่ความยากลำบากยังคงดำเนินต่อไปรายได้ที่เข้ามาไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบางคืนเธอต้องนั่งคำนวณเงินจนถึงตีสองรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความสิ้นหวังอีกครั้ง แม้จะเหนื่อยล้าแต่แก้วก็ไม่เคยหยุดเชื่อในสิ่งที่เธอทำทุกครั้งที่เธอรู้สึกว่ากำลังจะล้มเธอจะหยิบสมุดบันทึกของพ่อขึ้นมาอ่านและในหน้าสุดท้ายมีข้อความที่พ่อเขียนไว้ว่าไม่มีพายุลูกไหนอยู่ตลอดไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เธอปิดสมุดด้วยรอยยิ้มจางๆและรู้ว่าถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นสู้อีกครั้งเพราะชีวิตธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของเธอยังไม่จบลงแค่นี้ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาหลายเดือน ในที่สุดมาตรการล็อกดาวน์ก็ถูกยกเลิกผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติร้านกาแฟของแก้วกลับมาเปิดอีกครั้งแต่ครั้งนี้อะไรหลายๆอย่างไม่เหมือนเดิม เมื่อแก้วเปิดประตูร้านเธอสังเกตเห็นความเงียบงันที่แฝงไปด้วยความไม่แน่นอนลูกค้าที่เคยมาเป็นประจำหลายคนหายไปหลายคนเลือกที่จะอยู่บ้านหลายคนก็ย้ายกลับต่างจังหวัดแก้วได้แต่นั่งมองโต๊ะที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนแต่บัดนี้ว่างเปล่า เธอถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำมันยังมีความหมายอยู่หรือเปล่าความท้อแท้กลับมาคลืบคลานอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอรู้ว่าการนั่งอยู่เฉยๆไม่ใช่คำตอบ เธอตัดสินใจที่จะเดินออกจากร้านเดินไปตามถนนในซอยเล็กๆที่เธอคุ้นเคย เธอเดินผ่านร้านข้าวแกงที่เคยเต็มไปด้วยลูกค้าแต่ตอนนี้มีเพียงเจ้าของร้านนั่งมองถนนอย่างเงียบงันเธอเดินผ่านร้านตัดผมที่มีป้ายติดไว้ว่าปิดชั่วคราวแต่ดูเหมือนจะปิดไปตลอดกาล การเดินในวันนั้นทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ใช่คนเดียวที่ต้องเผชิญกับความลำบากทุกคนต่างก็แบกรับความเจ็บปวดในแบบของตัวเอง แก้วกลับมาที่ร้านกาแฟของเธออีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มองมันเป็นแค่ธุรกิจเธอมองว่ามันเป็นสถานที่ที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของผู้คน เธอเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆที่ร้านกาแฟเช่นกาแฟแก้วแรกฟรีสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มงานวันแรกหรือสมุดบันทึกความฝันที่ให้ลูกค้าทุกคนเขียนความฝันของตัวเองลงไปแล้วแลกกับกาแฟแก้วโปรด ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาร้านของแก้วเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งไม่ใช่เพราะยอดขายแต่เป็นเพราะความรู้สึกของการได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใครสักคน มีลูกค้าคนหนึ่งบอกกับแก้วว่าผมแวะมาที่นี่ทุกเช้าไม่ใช่แค่เพราะกาแฟอร่อยแต่เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวคำพูดนั้นทำให้แก้วน้ำตาคลอเพราะมันทำให้เธอรู้ว่าการเดินทางของเธอยังมีความหมาย เธออาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้แต่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงวันของใครบางคนให้ดีขึ้นได้และนั่นก็เพียงพอแล้ว หลายปีผ่านไปร้านกาแฟของแก้วกลายเป็นมากกว่าร้านกาแฟธรรมดามันกลายเป็นที่ที่ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อแบ่งปันเรื่องราวบางคนมาที่นี่เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จบางคนมาที่นี่เพื่อระบายความเจ็บปวดบางคนมาที่นี่เพียงเพราะต้องการที่เงียบๆสำหรับคิดทบทวนชีวิต วันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านแก้วสังเกตเห็นว่าเธอดูเหนื่อยล้าดวงตามองเศร้าเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าเธอสั่งกาแฟแก้วหนึ่งและนั่งเงียบๆอยู่ที่มุมร้าน แก้วเดินเข้าไปพูดคุยกับเธอเบาๆเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาพร้อมน้ำตาคลอเบ้าเธอบอกว่าเพิ่งถูกปฏิเสธจากงานที่เธอคาดหวังและรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีความหมาย แก้วนั่งฟังเธออย่างตั้งใจไม่พูดแทรกแม้แต่น้อยเพราะเธอรู้ดีว่าบางครั้งคนเราก็แค่ต้องการใครสักคนที่พร้อมจะฟัง เมื่อหญิงสาวพูดจบแก้วก็ยิ้มเบาๆและเล่าเรื่องของตัวเองให้เธอฟังเรื่องของการล้มลุกคลุกคลานเรื่องของความล้มเหลวที่เคยทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าแต่สุดท้ายเธอก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ ชีวิตมันไม่เคยง่ายสำหรับใครหรอกค่ะแก้วพูดแต่ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบมันเป็นแค่บทเรียน หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาและขอบคุณแก้วที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้สู้เพียงลำพัง หลังจากวันนั้นแก้วได้แต่คิดว่าชีวิตของเธอเดินทางมาถึงจุดที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเธอเคยเป็นเหมือนหญิงสาวคนนั้นหลงทางท้อแท้และไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนต่อ แต่ในที่สุดชีวิตก็นำพาเธอกลับมาที่จุดเดิมจุดที่เธอเคยล้มแต่ครั้งนี้เธอยืนอยู่ได้ด้วยความเข้มแข็งมากกว่าเดิม และนี่คือความหมายที่แท้จริงของชีวิตธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันลืม ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดีแก้วไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะเล่นตลกกับเธออีกครั้งวันหนึ่งนิดเพื่อนรักที่อยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอดเกิดป่วยหนักด้วยโรคร้ายที่มาอย่างไม่ทันตั้งตัว แก้วจำได้ดีในวันที่เธอไปเยี่ยมนิดที่โรงพยาบาลหญิงสาวที่เคยสดใสร่าเริงตอนนี้ดูอ่อนแอและเหนื่อยล้านิดยังคงยิ้มให้เธอเหมือนทุกครั้ง ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นหรอกแก้วฉันไม่เป็นไร แต่แก้วรู้ดีว่าครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปเธอนั่งจับมือนิดไว้แน่นน้ำตาที่พยายามเก็บไว้ไหลลงมาอย่างห้ามไม่อยู่เพราะนิดไม่ใช่แค่เพื่อนแต่เป็นเหมือนครอบครัวคนสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของนิดสั้นเกินกว่าที่แก้วจะทำใจได้ทุกครั้งที่เธอมาที่โรงพยาบาลเธอจะชงกาแฟแก้วโปรดมาให้นิดและทั้งคู่จะนั่งคุยกันเหมือนวันเก่าๆนิดมักพูดเสมอว่าฉันดีใจที่ได้เห็นเธอเดินมาถึงตรงนี้ ในคืนสุดท้ายก่อนที่นิดจะจากไปแก้วนั่งอยู่ข้างเตียงจับมือนิดไว้แน่นนิดหันมามองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนสัญญานะว่าเธอจะไม่หยุดเดิน คำพูดนั้นเป็นประโยคสุดท้ายที่แก้วได้ยินจากปากของนิดเช้าวันต่อมานิดจากไปอย่างสงบทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่ไม่มีวันลืม วันงานศพของนิดแก้วชงกาแฟหนึ่งแก้วและวางไว้หน้ารูปของเพื่อนรักน้ำตาที่ไหลออกมาไม่ใช่เพียงเพราะความเสียใจแต่มันคือความรักความผูกพันและความขอบคุณที่ได้มีโอกาสรู้จักกัน แก้วรู้ดีว่าชีวิตของเธอต้องดำเนินต่อไปไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนิด แม้การสูญเสียจะทิ้งบาดแผลไว้ในใจแต่แก้วเชื่อว่านิดไม่ได้จากไปไหนเธอยังคงอยู่ในทุกๆความทรงจำในทุกๆแก้วกาแฟที่แก้วชงและในทุกๆก้าวที่แก้วจะเดินต่อไป หลังจากการจากไปของนิดชีวิตของแก้วดูเหมือนจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่ไม่ใช่ในทางที่แย่ลงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เต็มไปด้วยความหมายมากกว่าเดิม แก้วกลับมาที่ร้านกาแฟอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในฐานะเจ้าของร้านแต่เป็นในฐานะคนที่อยากส่งต่อบางสิ่งให้กับโลกใบนี้บางสิ่งที่มากกว่าแค่กาแฟ เธอเริ่มจากกิจกรรมที่เธอเรียกว่าโต๊ะของความหวังที่มุมหนึ่งของร้านจะมีโต๊ะไม้เล็กๆพร้อมสมุดบันทึกหนึ่งเล่มทุกคนที่แวะมาที่ร้านสามารถเขียนเรื่องราวของตัวเองลงไปได้ไม่ว่ามันจะเป็นความสุขความทุกข์ความล้มเหลวหรือความหวัง แก้วมักจะนั่งอ่านสมุดบันทึกนั่นในตอนกลางคืนหลายๆเรื่องทำให้เธอหัวเราะหลายๆเรื่องทำให้เธอร้องไห้แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนมันทำให้เธอรู้ว่าชีวิตของคนเราทุกคนต่างก็มีจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันลืม วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อบอลแวะมาที่ร้านเขาดูเศร้า และเงียบขรึมเมื่อแก้วถามว่าเป็นอะไรเขาตอบว่าเพิ่งสอบตกและรู้สึกว่าเขาคงไม่ดีพอสำหรับความฝันของตัวเอง แก้วมองเด็กหนุ่มด้วยความเข้าใจเพราะเธอเคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนรู้ไหมเธอพูดพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดจบมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทาง บอลนั่งฟังอย่างตั้งใจและสุดท้ายเขายิ้มบางๆก่อนจะเขียนข้อความหนึ่งลงในสมุดบันทึกว่าวันนี้ผมล้มแต่พรุ่งนี้ผมจะลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่มีคนมานั่งที่โต๊ะของความหวังแก้วจะนึกถึงนิดและทุกครั้งที่มีใครสักคนยิ้มได้เพราะเรื่องราวที่พวกเขาแบ่งปันแก้วรู้ว่านิดคงยิ้มอยู่ที่ไหนสักแห่ง แก้วไม่ได้ต้องการเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเมืองแต่เธออยากเป็นคนที่ทำให้ใครสักคนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ลำพังและนั่นคือมรดกที่เธอต้องการจะฝากไว้บนโลกใบนี้ ชีวิตธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของแก้วได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายไม่ใช่เพราะความสมบูรณ์แบบแต่เพราะความจริงใจที่ส่งผ่านในทุกเรื่องราว หลายปีผ่านไปร้านกาแฟของแก้วยังคงเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไม่ใช่เพียงเพื่อกาแฟแต่เพื่อความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านทุกครั้งที่มีคนมานั่งที่โต๊ะของความหวังแก้วจะมองดูพวกเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเพราะเธอรู้ว่าเบื้องหลังของทุกคนนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีค่า วันหนึ่งมีนักข่าวท้องถิ่นมาขอสัมภาษณ์แก้วเกี่ยวกับร้านกาแฟของเธอพวกเขาสงสัยว่าทำไมร้านนี้ถึงได้มีความพิเศษกว่าที่อื่นแก้วนั่งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก เพราะร้านนี้ไม่ได้ขายแค่กาแฟแต่ขายความหวัง เธอเล่าเรื่องราวการเดินทางของตัวเองตั้งแต่วันที่ล้มเหลววันที่สูญเสียและวันที่ต้องลุกขึ้นสู้ใหม่เธอเล่าเรื่องของนิดเพื่อนรักที่เป็นแรงผลักดันสำคัญและเล่าถึงความฝันของพ่อที่ยังคงอยู่ในทุกแก้วกาแฟที่เธอชง ชีวิตมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า เราจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนแต่มันเกี่ยวกับว่า เราจะส่งต่ออะไรให้กับคนอื่นได้มากแค่ไหน หลังจากบทสัมภาษณ์นั้นถูกเผยแพร่ออกไปผู้คนมากมายเริ่มเดินทางมาที่ร้าน ไม่ใช่เพียงเพื่อดื่มกาแฟ แต่เพื่อเขียนเรื่องราวของตัวเองลงในสมุดบันทึกเพื่อแบ่งปันความหวังให้กับคนที่มาอ่านต่อ แก้วนั่งอ่านสมุดบันทึกเล่มหนาในคืนหนึ่งหน้าที่เคยว่างเปล่าบัดนี้ เต็มไปด้วยลายมือของผู้คนมากมายบางข้อความเต็มไปด้วยรอยน้ำตาบางข้อความเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแต่ทุกข้อความล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าชีวิตของเราทุกคนล้วนมีความหมาย เธอปิดสมุดบันทึกด้วยรอยยิ้มมองขึ้นไปบนฟ้า และพูดกับตัวเองเบาๆ พ่อคณิตคะเราทำสำเร็จแล้ว ชีวิตธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของแก้วอาจไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ แต่สำหรับใครหลายคนมันคือเรื่องราวที่ไม่มีวันลืม และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ใครก็ลืมไม่ลง จุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้ว่าชีวิตไม่ได้วัดด้วยความสมบูรณ์แบบแต่วัดด้วยความหมายที่เราทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ จงกล้าฝันจงกล้าล้ม และจงกล้าลุกขึ้นใหม่ เพราะชีวิตของคุณก็สามารถเป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันลืมได้เช่นกัน